อะไรอ่ะมันคืออะไร
เดี๋ยว
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ย ไรกูจะบินไหมเนี่ย
ของข้างในก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้เปิดดูเปิดดูเร็ว
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ชัดเจนเลยเหี้ยโอ้โห
ไม่ ใครเขาเปิด เก็บหรือหลอดหลอดพลาสติกวะ ตะเกียบไงพี่โอ๊ย
ไม่ได้ตะเกียบไอ้เหี้ยอ๋อ กล้าส่งกูกล้าดูดให้ดูมา
โอ๊ย
เหี้ยแบบ
มึงไม่ต้องมาเขมวพงกูเห็นอยู่ <laughs> ของนีโอสโนไวท์
อันนี้ของนีโอ เฮียกูได้
แล้วบ้านมึงเคยแกะกล่องกันแบบนั้นมึงเอามีดมาดิมึงมีดมีดทำเพื่ออะไร
Flashback.
นี่ไม่ได้เรื่องเลยกระดองกูยังคมกว่าเลยเฮีย
End of flashback.
เฮ้ยเขาส่งมาม่าเผ็ดมา
ไอติมจุ่ม มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
เดี๋ยวนะโอ้ โอ้
พี่ดำพี่ดำเคยได้ยินคำนี้ป่ะผู้ชายน่ะเขารู้กัน
ก็ก็เข้าใจแต่ไอเนี้ยมันส่งมาประจวบเหมาะกับไอไอนี่กับไอนั่นเลยว่ะ
พี่ลองใช้ดูดิพี่ลองแบบยีอะมัน
โอ้ เออกูใช้เลยกูใช้ตอนนี้เลย
ไอ้เหี้ยใครของแท้นะเปิดกัน
เอาเขาเอาเขาเอาเขาตากูอ้า
เหมือนมึงเหวออะ
อ้าเขาตากูเออเย็นเย็นเย็นอ้า จะตายยา โอ้ ไม่น่าเล่นเฮียอะไรยี่เลยกูจะอธิบายกับแม่กูยังไงเนี่ยกูจะอธิบายยังไงเนี่ยผมขอผมขอจะไปใช้ของลิ้น อันนี้หนักอันนี้หนักจริง
โอ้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 
อันนี้ของ Lady Scarlet
กูสงสารกล่องมากมึงแบบไปเจาะรูกล่อง
ฮันแน่เปิดทำไมคะอยากเปิดแล้วคะเปิดดิอ่าให้เปิดละให้เปิดละ รับประทานอาหารหมาให้อร่อยนะครับเมียวฮะ
โอ้กูหัวเราะจนเสียงไมค์กูตัดไปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันหนักใช่ไหมอืมอาหารหมานี่เอง
มันหนักไอ้เหี้ยกูเอะใจแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่เปิดมาแล้วเขียนว่ารับประทานอาหารหมาให้อร่อยนะคะเมียวโอ้โห
<laughs>
ในเมื่อเขาสมอาหารหมาให้แดกกูก็จะแดกอันนี้วานิลาอันนี้วานิลา กันไม่ไม่แข็งวะ
ทานให้อร่อยนะคะ
ไอ้สกาไอ้สัสพอดีเลยเฮียหิวพอดีเลยกูลองชิมดูก็ได้แล้วก็ส่งแบบแบบรสนมมาด้วยนะ
สำหรับลูกหมาด้วยนะ
ไอ้ลูกหมาเอ้ยโหโอ้
น้องเป็นน้องที่น่ารักเลยคนเลดี้
กิน
เป็นไงบ้าง
ไอ้ของเอ้ยมา กูลองชิมดูสาม สอง หนึ่ง
อ่ะมึงกินเลย
ไอ้สกา
ทานให้อร่อยนะคะ
ไอ้สัส ต้องล้างปาก
โดนไปดิ
น้องจะบอกว่าลองกินกับนมดูค่ะอาจจะอร่อยก็ได้นะ
ห่วย
มึง อ้าวสายุ
อันนี้อันนี้อันนี้ที่หวังคาดหวังได้เลยว่าอันอันนี้อันนี้ดี
<coughs> อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะน้ำพริกเหรอมันคืออะไรมองไม่ชัดเลย
สปาซอลอ๋อเกลือขัดผิว
สายุทำไมทำไมเธอส่งแต่ของดีมาวะ
กูขัดให้ดูคาไลท์เลย
คือวิธีการใช้ซอสขัดผิวอ่ะต้องอาบน้ำมึงอย่ามึงอย่ากินนะเว้ย
โคตรเค็มเลยอะ
มึงอย่า โอ้แต่มึงต้องไปล้างมือนะเว้ยถ้ามึงใช้แล้วมึงต้องไปล้างมือขัดข้อศอกขัดอะไรพวกนี้ตรงขาตรงเข่าอะไรอย่างเงี้ยเออขัดไปมึงช่วยไปล้างมือให้กูหน่อย
ล้างก็ล้างไอ้เหี้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แบบเอ้ย
อ่ะกูล้างละ พอใจยังโอเคนะ อ่ะล้างละโอเคมีอะไรต่อไหมรู้สึกเฟรชรู้สึกหล่อเลยอย่างเงี้ย
กูสงสารพื้นห้องแล้วมึงเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดเนี่ยนะมึงเช็ดเสร็จปุ๊บมึงไม่ใช้ต่อใช่ไหม
ใช้ดิ
ห่วย
อ๋อกูพูดจริงๆอ่ะกูจะโกหกทำไมก็เช็ดเสร็จกูก็ใช้ต่อดิ
กูมึงฟังกูนะ
อุ้ยอันนี้เขาห่อมาดีมากเลยอะแกช้างช้างว้ายเฮ้ยแกดูดิ
กูเห็นแล้วน่ารักมาก
อุ้ยน่ารัก
<laughs> กล่องที่ปกติสุดแล้วอะมีแค่สายุจริงๆนั่นแหละฉันคิดว่านะ
ใช่ไหมของที่น่ารักที่สุดอะว่าปกติสุดอะซายุซายุน่ารักมากก็กินอะ
กูอยากด่ามึงมาก
มึงเอาดิมึงมึงอยากกูดิมามาดิ
ห่วย ส่งของมาเว้ยแล้วเขาก็ใช้กล่องมึงโอ้ย แล้วทำไมมึงต้องเขียนคำว่าเกย์ด้วยวะ
เอาก็นกเหยา
แล้วทำไมมึงต้องเขียนคำว่าเกย์
เดี๋ยววัด
มึงชอบทำอาหารใช่ไหมกูก็เลยเอาให้เลยไอ้จัดชุดผักรวมให้มึงเลยเป็นไงมึงชอบไหม <laughs> มึงชอบไหมล่ะ มึงเอาออกมาดูดิไอ้อะมีพริกหยวกด้วยนะมึงดูดูดู
หยวกเหรอวะกูแดกก่อน
โอ้โหโอ้โหเฮียมันไม่ได้แดกแบบนั้น
เอาแดกไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยแล้วมึงแดกทำเหี้ยมะเขือม่วงอะกูอุตส่าห์คัดสรรมาเลยนะไอ้ม่วงแบบ
เฮ้ย แล้วมันว่าเขือม่วงเยอะพิเศษด้วย
โอ้ยเหี้ยมึงอย่าย้านออกโอ้ยเหี้ยมึงแกะเลยมึงแกะเลยกูเลือกสรรและคัดมาเพื่อมึงเลยนะเว้ย
เหรอ
เออ
เดี๋ยวโอ้ว้าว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 เดี๋ยว
ฉีกแล้วฉีกตรงด้วยเนาะ
โอ้กูโดนเกย์แน่เลย
เออ เออ มึงฟังออกมาดูเต็มเต็ม กูเลือกคัดสรรมาให้มึงจากกูเลือกคัดสรรมึงให้มึงมาจากดาร์กเว็บเลยด้วยมึงต้องลดน้ำหนักแล้วแหละไอ้เหี้ยเขาบอกว่าใหญ่สุดแล้ว
มึงว่ากูมึงว่ามึงมึงว่ากูอ้วนเหรอไอ้สัตว์เห็นมึงว่ากูอ้วนเหรอไอ้
เขาใหญ่มึงอย่าจับนมตัวเองดิ
แล้วไอ้สีดำนี่คืออะไรวะ
คือคือไอ้สีดำตัวนั้นอะตอนแรกคิดว่าของกูพีคแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่เล่นกูเป้งพีคกว่าอีกมันมันมันคือสิ่งที่อันตรายมากๆเลยเว้ย
ทำหนืดชิบหายเลย แล้วมันคือเหี้ย
ซื้อยากมากเลยมึง
แม่งแม่งแนะนำของดีกูไอสัตว์
มึงเสียบ ยู เอส บี แล้วมึงลองใช้ดูเออ
พี่พี่พี่
อะไร
ผมขอ
ว้ายว้ายว้าย
มึงอย่ากลัวดิมันสั่นแรงอยู่นะมึงเออของดีมากมึง
ไปเลยไปเลยปิกาจูไปเลยไปเลย
ไอ้ยเขาไม่ได้ใช้กันแบบนั้น
ชนไก่ชนไก่เนี่ยนั่นนั่นนั่นไปเลย
โอ้ย
โอ้โห เจ็ดร้อยลิตรไปเลยเน่น
สั่นสั่นเลยสั่นมากเออ
ปกติมันใช้ความแรงสั่นขนาดนี้ไหม
เออเออก็ประมาณนั้นแหละคุณมึงถึงจะ
<laughs> แม่งเอาแรงสุดเลยนี่หว่าชาเลยเฮีย
มีหลายจังหวะด้วยมีหลายจังหวะให้มึงเปลี่ยนด้วย
คือประเด็นคือแม่งสั่นมือชาเลยเฮีย
มึงมึงทำไมมึงตะลึงวะมึงกำลังมึงกำลังแบบดูว่ามันมีแบบอะไรบ้างใช่ไหม
The Bluetooth device is ready to pair.
เออดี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  ดีดีดีเดี๋ยวกูส่งให้ไอยู
โอ้โหไอ้เหี้ยเขาให้ใช้ตอนที่แบบว่าไปอาบน้ำโอ้ยกูโอ้ยเหี้ยมึงทำลายของไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
Yeah, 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 yeah.
โอ้ ใช่ใช่ทำทำไมทำทำไมก่อนเนี่ยไอ้คนที่กรีดร้องว่ากดสยุก็กูนี่แหละไอ้เหี้ยกูแบบอ้า อ้า มึงเอาน้ำแดงราดเหรอ
Yeah, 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 yeah.
ปิดหน้าต่างมึงแล้วไอ้เหี้ยกูกูกลัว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  กลัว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  โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูกูเห็นแล้วกูจะอ้วกไอ้เหี้ยเออ มึงมึงมึงเช็ดเถอะนะกูขอร้องมึงเช็ดน้ำแดงของมึงไอ้เหี้ย
ไหว